สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาบ้านแม่จอยครับแม่จอยฝันแม่นครับ พระที่มรณะไปแล้วครับพระที่เสียชีวิตมรณะไปแล้วครับบอกเลขแม่นครับถูกมาแล้ว3งวดซ้อนเนาะครับเนาะก็หายไปนานครับหายไปหลายงวดครับ มาเมื่อคืนนี่ครับ ไปสวดมนต์ข้ามปีช่วงปีใหม่ครับ FC ฝันว่าพระ ที่มรณะไปแล้วครับมาบอกเลข3ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับเนาะงวดวันที่17มกราคมพศ2568นี่ครับ แม่จอยก็นั่งถ่าอยู่เนี่ยครับว่าพระนี่มาดึงขาบอกเลขนี่สิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะไปรับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีครับ คุณแม่จอยสวัสดี
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ครับ
จอยครับ
แม่จอยสวัสดีค่ะ
โอ้บ่ได้มาติดตามคลิปแม่จอยนี่หลายงวดแล้วครับผมเนาะ
สวัสดีจ้า
ครับ
ถือว่าปีนี้เป็นคลิปแรกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
ปี68เป็นคลิปแรกของปี68แม่จอยว่าฝันดีได้ว่าซั่นฝันดีบ่แม่
ฝันเห็น อั่น ปู่ที่เลี้ยงหมาหลายหลายนั่นล่ะ เพิ่นมาบอกเพิ่นมาฝันเห็นเพิ่นนะ
หลวงปู่ ปู่ที่เลี้ยงหมาเสียชีวิต
แม่นเลาเสียชีวิตแล้วแม่น
แล้ว มรณะแล้ว
เลามรณภาพแล้ว
เคยบอกเลขถูกมาแล้ว3งวดปีกายนี่เนาะครับปีที่ผ่านมา
แม่นแม่น
ครับ
แล้วก็หายไป มันแต่มาฝันเห็นเพิ่นอีก
ครับ โอ้ครับผม
อ๋อ
เออ เพราะว่าเพิ่นสวดข้ามปีนั่นนะ
อ๋อ
ไปนั่งเพิ่นนำมาบ่วะ
โอ้แม่จอยก็ได้ไปสวดนำเพิ่นบ่ครับ
แม่น สวดข้ามปีอยู่นี่
อืม
สวดมนต์ข้ามปี
อืม
ครับ
เพิ่นจัดขึ้นมาก็ได้ไปสวดนำเพิ่น
อืม
ก็ได้ฝันเห็นเพิ่นอีก
ครับ อืม
น่ะฝันว่าเพิ่นมา
หลวง
เป็นจั่งใดแม่ออกอยู่ดีมีแรงอยู่บ่ว่าซั้น เออ อยู่ดีมีแรงอยู่ติ แต่เงินใช้นั่นล่ะว่ะ
ครับ
ฮ้วย
<laughs>
เพิ่นว่า ซื้อเอาเป็นหยังเพิ่นว่า ตัวใดล่ะ อั่น หลวงพ่อเพิ่นว่า729ว่าซั้น
729
แม่น
อืม
บอก
เพิ่นมาผู้เดียวบ่ครับผม
เออซื้อเอาเพิ่นว่า
เพิ่นมาผู้เดียวหรือเพิ่นมากับลูกศิษย์ลูกหา
แม่น เพิ่นมาผู้เดียว
อื
คือจั่งเพิ่นอยู่
ม
ยังอยู่ในวัดนี่ล่ะเอาข้าวให้หมากินอยู่เพิ่นว่า
อืม
<laughs> แนวเพิ่นเลี้ยงหมาหลายเนาะ
เพราะว่าบางครั้งพอเที่ยงเคยไปติดตามอันความฝันกับแม่จอยนี่
อืม
บางครั้งปู่เพิ่นก็มากับลูกศิษย์ลูกหาจังซี้นะครับท่านผู้ชม
บ่ เทื่อนี้เพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นมาผู้เดียว
อืม
เห็นเพิ่นผู้เดียวอะนะ
ครับ
ผู้เทื่อนั้นมากับ พวกเพิ่นนั่นล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นล่ะ พวกพวกหยังนั่นล่ะมานำเพิ่น
อื ม
ซุนี้เห็นเพิ่นผู้เดียวเพิ่นมา
ครับ
มาแล้วก็คือจั่งเพิ่นคุกข้าวให้หมาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าสิห่วงหมานั่นล่ะคือ
โอ้เนาะ
อืม
คนเราคือว่าล่ะเนาะผูกพันเดะเนาะ
หมา แม่น แม่น
คันแบบว่าเราเลี้ยงเขาจั่งซี้เราก็ผูกพัน
เขาผูกพัน เออ ใน แต่เพิ่นยังพู้นเพิ่นก็คลุกคลีกับหมาฝันก็ได้เห็นคลุกคลีกับหมาอยู่นั่นน่ะ
อืม ครับผม
เอิ้นใส่ เพิ่น
อืม
เพิ่นก็บอกเท่านั้นล่ะแล้วเพิ่นก็หายไปนั่นนะ
อื
แต่ว่าคือจั่งเอาข้าวให้หมาอยู่แต่ว่าวุบมาบหายไปจั่งซี้ล่ะ
ม ครับ
ฝันมันสิแม่นบ่แต่เก่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เดะล่ะปู่ผู้นี้
อืม อืม
เคยบอกอยู่
เพิ่นเคยบอกเลขแม่นเนาะครับ
ฮ้วย
แม่นเคยบอก
เข้า3 งวดเด้เนาะบ่าวแอมเนาะช่วงนั้นเนาะ
ครับเข้าสามงวดครับเข้าสาม
แม่น
เพิ่นมาดู๋ๆแต่ช่วงเพิ่นเสียใหม่ๆน่ะแหม
งวดเลย
แม่น
มาบอกเข้าอีหลีครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ห่างหายไป
แล้วก็หายไปเหิงเติบมันก็หัวแต่ฝันเห็นเพิ่นอีกหว่างไปสวดมนต์ข้ามปีนี่ล่ะ
อื
ก็ฝันเห็นเพิ่นอีก
ม แสดงว่าช่วงสวดมนต์นี่แม่จ้อยก็สิได้ อุอันนี้เนาะแผ่อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่นนำเนาะ
อธิษฐานจิตหาเพิ่นสิบ่เพิ่นมา
อืมอธิษฐานหาเพิ่น
อืม
ว่าเพิ่นมาบอกบ่ว่า สิให้โชคให้ลาภก็บ่รู้เนาะ
ครับ
แม่นอาจจะแม่นก็ได้
เพิ่นจั่งมาบอกอีกจั่งซี้นะ ฝันเห็นเพิ่น
อืม
ก็ลองเบิ่ง
อืม
ตอนฟัง
ครับ
ลองเบิ่งห่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเราอีก
อัน ครับผมโอ
ปีใหม่แล้วเนาะแม่เนาะ
้
แม่น
ปีใหม่แล้วอืม
อืม ตัวใดก็แม่เพิ่นมาบอกแม่นั่นตัวใดก็
729
729
สอง
เออ
อืม
ตัวเพิ่นบอกตัวใดครับคุณแม่
สองตัวนั่นเพิ่นบอก74ว่าซั้น
อ
อืม
ื ม
คันอยากเล่นอั่นสองตัวนั่นก็74เด้อแม่ออกเพิ่นว่า
729 74 อืม
แต่บนนั่นก็729เพิ่นว่า
อืมครับ
บอกแล้วเพิ่นก็
สามตัวนี่ไผบ่มักก็ตัดเอาเนาะ
หายวับไป เออแม่นตัดเอา
ครับแต่เพิ่นบอก729กับ74เด้อครับท่านผู้ชม
ครับแอดมินจดไว้แล้วครับ
อ๋อ ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะห่ามีโชคมีลาภ
ก็คือว่าล่ะเพิ่นถึงว่าเพิ่นจะมรณภาพไปแล้วเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เนาะเพราะว่าตอนช่วงเพิ่นมรณะเพิ่นบ่ฮู้จักได้ผู้ใดมาเอาหมาเพิ่นไปเลี้ยงแหน่เพิ่นอาจลางเทื่ออาจจะคิดจิตพะวังคิดว่าหมายังอยู่วัดอยู่วาย้านเป็นห่วงว่าเออบ่มีคนเกือข้าวเกือน้ำยามหมามันหลายตัวเนาะแม่จ้อยเนาะ
แม่น แม่น หมาหลายเพิ่นอั่น ตายก็ตายญ้อนเลี้ยงหมาน่ะ
อื
เป็น
ม
อันนั้นปอดปอดมีแต่ขนหมา
อ๋อ
ติดเชื้อในปอด
เออมันเข้าไปในปอด
ขนหมาเข้าไปในปอด
แม่น
หายใจเดะ
หายใจบ่สะดวกนะครับเนาะ
อืมเวลาเราหายใจบ่แล้วเวลาหายใจมันจะเข้าไปตั่ว
เลาคลุกคลีหลายน่ะคลุกคลีกับหมาหลาย
อืม
เวลาเราหายใจจั่ง
อืม
หมาหลาย
ซี้ขนหมาขนแมวนี่เข้าไปเดะ
50-60 ตัวพู้น
โอ้ครับ
จั่งว่ามันก็
อืมจึง
มื้อเล็กมื้อน้อยเนาะมันเข้าไปเนาะอันตรายแท้เดะหมาก็ดาย
ครับ อืม
อืม
ก็ญ้อนเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยคือว่านั่นล่ะความผูกพันอะ
หมาหลาย ผู้นั้นผู้นี้ก็มาคอย
ตัวเลขก็สิมามีประมาณนี้เนาะแม่จ้อยเนาะ
เออ
ครับ
อะยกให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับผม
อ่านี่ล่ะ เบิ่ง
นี่เด้อครับ
ครับผม FC ตัวเลขของแม่จอยครับเลข3ตัวครับ729 729ครับ FC กระตัดเลนเนาะครับ เลข2ตัวครับ7474ครับงวดวันที่17มกราคมพศ2568ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่จอยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนะแม่เด้อครับ FC เมื่อนี้ครับยานเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ